ผมชื่อพ่อพรมมา จันทแสน อยู่บ้านเลขที่29หมู่3ตำบลนาโพอำเภอกุสุมานสกลนคร ปัจจุบันอายุ75ปี อันนี้เครือตะปาอันนี้ เครือตะปาหรือว่าเถาวัลย์เปรียงแหละนี่ภาษาไทยว่าเถาวัลย์เปรียงนี่ก็แก้ปวดเส้นแก้ปวดกระดูก แก้ พวกกล้ามเนื้อตึงอ่ะนะนี่ เอาไปต้มใส่หมูมัน ผสมกับหมูมันเอาไปกิน ตัวนี้เครือเอ็นอ่อนเด้อนี่เด้อ แก้เส้นเข่งเส้นตึงอันนี้ มันเจ็บเส้นเจ็บอีหยังหันพวกกินหยังผิดกินแกงหน่อไม้กินหยังมันเจ็บเส้นเจ็บหยังแล้วเอาตัวนี้แหละไปแก้ มันใช้ได้ดีอันนี้ มันจังเอามาเข้าร่วมกับหมู่มันอันนี้เด้อ อันนี้เนี่ยไม้ ตาไก่ไม้กำแพงเจ็ดสั้น ไปเอาไปแต่งเป็นยานี่พ่อจะเอาไปแต่งยาแก้อาการปวดเมื่อย ปวดตามเส้นปวดตามร่างกาย เป็น ฉันว่าง่ายๆว่าเป็นกระไสหันละอันนี้ แก้กระไสทุกสิ่งทุกอย่างได้เด้ออันนี้เด้อ พ่อเป็นหมอมานี่ตั้งแต่อายุ12ปีคนนี้ แต่ก็รักษาคนมาเรื่อยๆพร้อมกับปู่นั่นแหละไปเบิ่งวิธีการของเพิ่นเฮ็ดแบบใดแน่ ถามว่า ยานี่ขายเท่าไหร่บ่ได้ขายดอกบูชาเอาโลด คือเพิ่นให้บูชาเอาเพิ่นคิดค่านี่ ก็บ่ได้คิดค่าคือค่ายาเฮาตั้งไว้แล้ว12 บาท